สาวมันมันก็ได้นกกระทามาปิ้งพี่น้อง กินกับตำบักแตง แซ่บ
ทุกแต่ว่าหางมันแห้งจังหน่อยเนี่ย
สบายดีพี่น้อง มาซื้อแนวกินเนี่ยมันเศร้า น้องมนเราได้ไก่ได้หยัง ไก่สดๆอยู่ตลาดทางแบงเซโน่แล้วพี่น้องครับ เขาเจ้าขายเลี่ยงกันยาวเลยเลยพี่น้อง ยาวเหยียดเลย เดี๋ยวตอนนี้รอแย่เราเรียกก่อน น้องมนยังกินเรียก ใหม่ๆสดๆเลย อันนี้แบบเป็นเป็นไม้เป็น
อันนี้บัวหวานบ่
เป็นเครื่องในก็มี
ไม่เท่าไหร่ เราค่ะ
อันนี้อันใส่กรอกซีนก็ใส่กรอกหมูเลยแม่
เรา หมูมันออกหวานหวานๆเลย
หมูเนาะเดี๋ยว
เอาอันละ
ผมมันนี่พร้อม
เอาอันนี้สอง ตอนนี้ได้สั่งราคาสำคัญบ่ ก็นั่นกัน ตอนนี้บ่หยาบ ตอนนั้นบ่หยาบมันบอก
<laughs>
บ่
ไม่เท่าไรแม่จะกี่
แพงเท่า
แสนเศร้า
ไม่ละสองร้อยบาท
ไม่ละสองร้อยแล้วพี่น้องแสนเศร้าแล้วเครื่องในล่ะจะเป็นเงินบาทเท่าไหร่ แต่เครื่องในเป็นเงินบาทเท่าไหร่แม่ เครื่องในก็แซ่บเลย
บ่ฮู้ซื้อโตมาแล้วบ่เอา
เออเออ เพิ่นใส่เงินจีบมาคล่องแล้วบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วบ่าวเพชรก็อยากฝืนได้สักหน่อย ก็เลยถนัด ได้แล้วพี่น้อง ขายดีโอ้แม่ค้ากาด ปิดมิดชิดเลยพี่น้องเพราะว่ามันฮ้อน <laughs> ปิดไฟปิดหยังไป ยาวเหยียดพี่น้องเลย เอ้ย มันก็สิว่ามันก็เป็นแลนด์มาร์กก็ว่าได้เนาะแม่เนาะเป็นจุดขายแบบมันเน้นไก่เลยพี่น้องเลย มาพี่น้องมาฮอดเฮียนฮอดซ่านแล้วก็แต่ขนมนมเนยมาสู่ลูกหลานกิน กินลูก อย่าบังกล้องพระเอกอันนี้นะ
ใส่งัว
เอา เดี๋ยวลุงกินคำหนึ่ง โอ้กูว่าแล้วเขากูจะกินก่อน <laughs> อมแล้วจะเขาหมูข้อ
อืมกินน่ะ ลุงซื้อมาให้กินอย่ากิน
ลุงรู้แล้วว่าทางน้องเมฆอมเนี่ยต้องต้องลุงต้องกินก่อน
ไม่เอา งั้น
ลุงอมมดอันนี้เลยลุงมดลูก เอามดหัวอ่อนหัวขอมาเลย โอ้บอกเนี่ยน้องเมฆเนี่ย
เออ เอาหมดเลยบอกป้าโต
เอามันรดเอามันรดลุงกินแล้ว
ไม่ธรรมดาตัวนี้ อ่ะ อืมยกกินอีก แซ่บนะ
เกลียดคือคือว่าเจ้าของไม่ได้กินอย่างที่โอ้นั่นนั่นนั่น พี่น้องเอ้ย ก็ต้องถือเอาด้วยมั้ยเนาะ
ลงลง ขึ้นมานั่งนี่
คือก็ต้องถือเอาเพราะว่า หลานข่อย กับลูกข่อยเนี่ย
มานี่ป้าจะให้อุ้มขึ้นมาเนี่ยโอ้ยกูเจ็บแอวเดี๋ยวเอา นั่งลงมาเนี่ย อืม
น้องลุงก็กินแน่เจ้านะ
โอนไอ้เพชร
ลุงก็อยากให้กินแต่ว่ากินยังจักเทีย
นอนเลยไอ้เพชรเลย
เออนอนรถ
ขึ้นมาขนมนี่มานา แต่ละคนทุนเนี่ยเนาะ ว่าเนี่ยปากเสียกเฉพาะมือฟาด อืม ตำหุงกัน
ไม่เอาผมยังไง
อืม
จกทะดือว่าต้องจกทะดือเนาะ
มันตีนิสัยมันเนี่ยมันกินนมมักจกสะดือ กินลูกพี่ ต้องบังเล็กน้อยนอนไปนอน กด YouTube อีกแล้ว กินมึงให้ลุงนะ กินยังจักกิน เอางงหรือเปล่า กินลูก เอา น้องลุงกินบ่เก่งคือน้องเมฆ อืม น้องไห้ก็บ่กิน ร้านไส้ก่อนเนี่ย อืม กินมา อันสีนี่แซ่บกว่าพี่น้อง สีนี่แซ่บกว่าสีเหลืองๆออกสีส้มนี่แซ่บ
เออให้เด็กน้อยกินเป็นผู้ใหญ่ไปนั่งกินเป็นเบิร์เตอร์
รอจิ้มเดี๋ยวอัน
เออชิมแต่ละอันอันคิดเปลือกเบิด
พ่อครับ เอาจิ้มเนื้อใส่กรอกกันหนึ่งพ่อนะ <laughs> บริจิ้มกับนมจิ้มใส่กรอกแต่นะ อืม
น้ำ
อืม
ลูก
ไปกินกับเขาเนี่ยมันป้อนเขาเจ้า เจ้าที่หักมันกินนี่ให้ดอกกินขนมอยู่ กินนี่ดอกมันจะหักแล้ว
อืม หยิบเลย
อืม อายุมานั่งไปซื้อ
คมกระเด็น
เห็นหน้าเพราะว่าใช้กล้องหันไปกินกับว่าคือ <laughs> น่าลุง กินนะเจ้าน่ะกล้องเดินนี่บอกว่า เห็นหน้าลุงบอก
เห็น
เออ อันนี้แค่หำหรอกวะเนี่ย <laughs> แค่เบิร์ดกับว่าใส่
ใช่เห็นยังล่ะ
อืม
เห็ดน้ำหอม
ว่ามันจะตีคนอยู่เด้อเนี่ย เห็นแต่มือถือเนี่ย อันนี้ไปแต่ป้อนเขาน้องเมฆเลยเนาะเลยข้างในเพิ่นกินกับเพิ่นกินเพิ่นอิ่มก่อน ถ้าน้องเมฆเรากินได้ดอกเนื้อดีหัก แม่เฒ่าเขาบ่อยู่ แม่เฒ่าไปเล่นไฟบุ๊กกับแม่คัน ว่าไปใส่มัน
เราไปเรียก
อืม
ไปซักคิ้ว
อืม ไอ้คอนเทนต์ทางไหนผมเล่ากันนะ มันกินน้ำกันแล้วพี่น้อง มันถามมันเห็นยังกัน
ต้มมาม่า
อันนี้ทางมีเห็ดยังบัดนี้
ต้มมาม่าไอ้เด็กๆเขาจะกินมาม่ากัน
เอามาม่าให้เด็กๆอืม
น้องเมฆ
เอามาม่าให้เด็กๆพี่น้องเบิ้ง อืม ว่านะ โว้ย จังห่อนะมันได้หลายนะมัน
โอ้
สองห่อ พี่น้อง
เออมันร้อน
น้องไส้คอยกัน
เออ
สิไปสวรรค์ที่ละมื้อนี่
โดย
อ๋อ
สวรรค์ไปละ
เออเอาต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะเต้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
เออ
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
เออ
จำด้วยคือกัน เอาอันนี้กินอันนี้
เอาพี่น้องมากินขนมน้ำเด็กน้อยป่ะที่นี่
อันนี้ค่ะมันสีห้อนแล้ว
มามาฮ้อน
ตะเมฆเมื่อน้ำบ่อตะเมฆนี่
กินเป็นบ่ตำเนี่ย
บ่ตาเมียอยู่น้ำยาย
เออ
ตาเมียก็อยู่น้ำยายอืมเอานอนกิน โอ้คักจะนอนกินเลย
เออ คนหนึ่งกินน้ำเขียว
<laughs> เออ
หนึ่งกินมาม่าอันนี้ครับ ถ้าเย็นน้ำมันออกแล้ว
ไปก่อนเด้อลูก
เออไปละ
เออเออเออ
เมื่อคืนนี้ว่าตัวเลิกเด็กวันไหนเมื่อคืนเนี่ย
บ่เจอกันหรอกครับ
ลืม
นิ่งเออนิ่งแล้วกับเมื่อนอน
มิงเลยเออเอาเอาที่รถปลอดภัย เบาตีไปหรอก กินลูก แต่ย้อนในเบาตีนี่พี่น้องบ่เป็นมาอยู่น้ำเนี่ยกัน
มันจะควง
มันจะคว่ำ
คนน้อยได้ผัวดีเลย
เออถือว่าเรา ถือว่าโอเคบ่าวเพชรว่า ก็ถือว่าดีคนหนึ่งนะพี่น้องเบาตี
เนี่ยให้ไม่ได้ปากนะ เฉยอยู่เนี่ยนะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่บ่เกี่ยงเพราะต้องมีแนวเฮ็ด
นางอ้วนนะเบ้ยคงเห็นผัวจะได้เห็นมาจังสั้นนะพี่น้องเอ้ย เออ
<laughs> มันได้ผัวดี
เออเพิ่นคือจะได้ถ้าได้เว่าสิผัว
เออ
เอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นผู้หนึ่ง
<laughs> เว้าได้เชิงไหนมันเว้าก่อนฟังนะ
ที่อยากถ้าเว้ากันนะ
เว้าได้เชิงไหน
ให้ผัวแจ๊ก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 
เออ ทำมัน
ผัวเลือกได้ได้นั่น
เออ
นางอ้วนค่อย
เออ
แต่ละอัน เล็กย่าง
เว้าขึ้นละ ให้พร้อมดิ อ่ะพี่น้องเช้านี่เขาก็จะได้กินอันนี้แหละ แล้วมันมันก็ได้นกกระทามาปิ้งพี่น้อง กินกับตำหมึกแดง แซ่บๆกิน น่ากินอยู่เลยพี่น้องแต่น้องเมย์เขายังนอนอยู่ กินลูก กิน อืมกินน้ำเรียนน้ำเอา นี่ก็ กินเมฆเอาทางนั้นก็ได้กับน้ำเขียวนี่เนาะ อืม เออแป้งนัวเด้อแป้งนัวของปลาม่อนเนี่ยเอา วันน่ะ
เฮ้ยมีความสุขบ่เฮ้ย
ความสุข
เฮ้ยมีความสุขบ่เฮ้ยเป็นดาวหนาวโอ้ย
เออ <laughs>
เดี๋ยวข่อยเมื่อป้าแล้วเพิ่นสิงัง
อืม
อืม อืมซื้อมาขนม
ทีละย่ายแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปหาเห็ดกอกเห็ดครีมแล้วเข้าห้องน้ำมาท่านมา
น้
โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเพียงกันที่ไว้ซ้ำนี่นะไว้พอดไม่คลิปหน้าไปกินแซ่บๆในช่องสาวลาวบ่าวอีสานน้ำมันได้ตำหุ่งน้ำบ่
เออ
โอเคโอเคพี่น้องไล่แน่
ลาก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า